อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลาทุ่มกับห้าสิบนาที มามาดูถอนไม้ให้ใครบ้างนะครับ นี่ พี่จินดารัตน์นะครับ จินดารักษ์นะครับ สามต้น นี่ สามต้น สามต้น สวยๆทั้งนั้นเลย นะครับ สามต้น นะครับ นี่ คุณจินดารัตน์นะครับ พี่วาทินีนี่ครับ สองต้นนี้ตอทรงสูงญี่ปุ่นทรงสูงไปแล้วนะครับ พี่วาทินีรับไปแล้วส่งทั้งกระถางเลย นะครับ นี่ นะครับ เป็นแดงพญาเพิ่มทรัพย์ดอกกำลังมา อันเนี้ยอันเนี้ยโหดสุดโหดจริงสวยมาก นะครับ สวยมากสวยมาก นะครับ พี่วินัยต้นที่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็พี่ชนาภาต้นที่สิบสามนะครับ แล้วก็ของคุณจินดารักษ์นี่มีเครื่องปลูกสี่ถุงนะครับ หรือหนึ่งชุด ก็ วันนี้ก็ขอโทษ ถ้าลูกค้านะครับพี่วินัยนะครับ ก็ไม้สลับกับคุณพี่สมจิตนะครับ ก็ไปถึงแล้วถึงจะรู้เพราะแกะมามันจะมีชื่อมีเลขไงมันสลับกันอยู่มันสลับกล่องกัน นะครับ ก็ขออภัยพี่วินัยบอกว่าลงปลูกเรียบร้อยแล้วไม่ทันแล้วนะครับ ก็เลยสั่งต้นนี้เพิ่มเข้าไป สั่งต้นนี้มานะครับนี่ โอ้ต้นนี้สวย นะครับ สามกิ่งสามสีนะพี่วินัยนะถ้าไม่สามสีก็สองสีแหละถ้าบางโตผิดพลาดประการใดก็ขออภัย เนี่ยมีสีนี้ก็สีนี้ แล้วของคุณชนาภานี่เป็น อ่าอะไรนะ บัวชมพู นะครับนะครับ ของพี่สมจิตก็ลงปลูกไปเรียบร้อยเหมือนกันบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวสั่งใหม่นะครับก็ขออภัยถ้าลูกค้าจริงๆบางทีมันไม่ได้ผิดอะไรนะคือมันผิดกล่องไปผิดเจ้านะครับเดี๋ยวไปดูของใครบ้างนะครับ เพราะว่าไม้บางตัวมันจะถูกเซตไว้ต้นใดต้นนั้นแล้วก็จะเขียนชื่อกำกับไว้ด้วยนะครับเพราะนั้นมันมัน มันเราจะเถียงกันไม่ได้อย่างเงี้ยแหละครับถึงบางตัวถึงบอกว่าไม่ไม่รับออเดอร์ทางโทรศัพท์ นะครับ ชอบต้นไหนสั่งต้นนั้นไม่รับออเดอร์ทางโทรศัพท์มันจะมีหลักฐานในแชทชัดเจนว่าพี่เอาต้นไหนผมส่งต้นไหนแล้วก็ แต่ละต้นก็จะมีเลขกำกับไว้อย่างนี้และเขียนชื่อกำกับไว้อีก ถ้ามันผิดมันอะไรเนี่ยมันจะเห็นชัดเจนมันจะโบยกันไม่ได้ นะครับเพราะนั้นบางโตค้าขายจริงใจอย่างนี้แหละนะครับผิดเราก็ต้องยอมรับผิด แล้วก็ ก็บางโตจะโอนตังคืนให้แหละบางโตมันผิดอ่ะมันผิดอ่ะบางโตจะโอนตังคืนให้ลูกค้าก็ไม่เอา ลูกค้าก็บอกไม่เป็นไร นะครับแล้วเขาว่าพี่วินัยสั่งต้นใหม่เพิ่มมานะครับแล้วเอาต้นที่ผิดอ่ะเอาลงปลูกไปเขาบอกก็สวยดีนะครับพี่พี่พี่สมจิตก็เออสวยดี นะครับมันมันแค่มันมันผิดผิดผิดที่ต้องการแต่ว่า เราไม่ได้ว่าเอาอีกต้นหนึ่งไปให้คนอื่นเหมือนกับว่าสั่งสองคนแล้วก็เอาต้นไม้ต้นหนึ่งไปให้คนอื่นและอีกต้นหนึ่ง ไอ้ต้นที่เราสั่งไปให้คนอื่นแล้วก็เอาต้นที่เราไม่ได้สั่งมาให้เราอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนแบบมีมีต้นเดียวจะสั่งสองสองคน แล้วก็อีกไอเอาต้นที่สั่งไปให้กับอีกคนนึงแต่ของมังโตไม่ใช่ของมังโตคือผิดจริงๆคือมันวางอยู่คู่กันแล้วก็ใส่ผิดกล่องสลับกัน ไปผิดเจ้านะครับก็ขออภัยจริงๆมันเนี่ยบางโตถึงพูดว่ามันจะมีผิดพลาดแบบนี้แหละแต่ถ้าหากแบบว่าต้นเดียวเที่ยวทั่วโลกหรือรูปเดียวเที่ยวทั่วโลกอย่างนั้นไม่เอานะครับไม่มีไม่มีนะครับเนี่ยมันพอไม้มันเยอะๆบางทีมันใส่กล่องสลับกันนะครับก็ขออภัยจริงๆนะครับขออภัยจริงๆนี่มาดู บางโตถึงบอกว่าแดงกุหลาบดอกใหญ่ของบางโตมันมันไม่ธรรมดานะเนี่ยกิ่งโยเลยเนี่ยออกสองนี่ยังมีอีกอีกกี่กี่ดอกเนี่ยอีกห้านะเนี่ย อีกหกด้วย นะครับมีอีกหกนะเนี่ย กิ่งเดียวนะเนี่ยดูเด็โยเลย ต้นที่หกสิบแปดมันมีสองสีนะอีกสีนึงเป็นอันนี้นะครับเป็นอะไรไม่รู้ เนี่ยอีกสีนึงเนี่ยหกสิบแปด ไม้สมบูรณ์จริงเห็นปะถอนออกมาแล้วเป็นไงต้นใหญ่รากสวยเอาไปขึ้นกระถางสิบสี่ ใครใจถึงหน่อยก็ไปขึ้นเนี่ยกระถางปี๊บแบบนั้นเลยใครใจถึงหน่อยอ่ะ นะครับเออ พอขึ้นได้สักเดือนสองเดือนมันก็จะใหญ่แบบกระถางปี๊บที่บางโตมีไง นะครับเนี่ยเห็นไหม ของมันพิสูจน์กันง่ายๆเนี่ยของมันเห็นเห็นเนี่ยลูกค้าลองไปทำดูสิ เอาไปซื้อกระถางสิบหกนิ้วมาเลี้ยงเลยนะครับก้นลึกสิบหกนิ้วก้นลึกเอาขึ้นปลูกเลยไม่เกินเดือนเดือนนึงอ่ะเต็มที่สองเดือนมันจะใหญ่เบ่งเกือบเต็มกระถางเนี่ย นะครับไม้มันพร้อมมากเพราะมันอยู่ในกระถางนี่มันเบียดมันเบียดมากแล้ว นะครับนี่ต้นที่หกสิบแปดก็สวยมีสองสี นี่แดงดอกใหญ่ตัวนี้ต้นที่หกสิบสองนี่ โอ้ยไม่ธรรมดาดอก ดอกเนี่ยเพิ่งจะเริ่มนะไม่ใช่ว่าบานจนจะหมดแล้วนะไม่ใช่นะเพิ่งเริ่มเนี่ย เนี่ยอันเนี้ยเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มทั้งนั้นเลยนี่ต้นที่หกสิบเก้าอันเนี้ย อันนี้อันนี้ มัน อันนี้มันดอกตัวใหม่ไม่ใช่เหรอใช่ไหมเนี่ย อันนี้มันดอกตัวใหม่แล้วก็มีแดงพญาเพิ่มทรัพย์เนี่ยมันมันชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย นะครับสวย นะครับต้นที่หกสิบห้านี่ลูกไม้ใหม่ของเดือน อะไรนะพฤษ อะไรนะพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา กันยาตุลาเนี่ยแหละเนี่ยกันยาตุลาหรือตุต้นตุต้นตุลาปลายกันยาเลยเนี่ยตัวเนี้ย นะครับเนี่ย หกสิบเอ็ดขาวดอกใหญ่ แปดสิบลูกไม้ตัวนี้ นี่ก็อีกนี่ก็อีกต้นที่สวยมาก ไม้ตัวใหม่สวยมากนะครับต้นที่ หกสิบสามเนี่ยดูดิกิ่งก้าน กิ่งใหญ่ดูดอกดิมาเป็นพวงเลยนะครับมา ไอ้นี่อันนี้เพิ่งจะเริ่มนะอันเนี้ยไม้มันไม่ได้อัดปุ๋ยเร่งดอกไงนะครับกิ่งไหนพร้อมก็จะให้เนี่ยกิ่งไหนแบบพร้อมจะให้ดอกก็จะให้กิ่งไหนยังไม่พร้อมก็เป็นใบไปก่อน นี่ดูดิ มาทุกช่อเลยนี่หว่ามีอันเนี้ยช้ากว่าหน่อยเนี่ยไม้มันไม่ได้อัดปุ๋ยเร่งดอกนะมันจะเป็นแบบนี้แหละนะครับอันไหนพร้อมก็มา นี่ต้นที่เท่าไหร่เนี่ยต้นที่เก้านะครับต้นที่เก้านี่ลูกไม้ตัวนี้ สวยเพิ่งจะเริ่มเพิ่งจะเริ่ม จะเริ่มต้นที่หกสิบสี่แดงพญาเพิ่มทรัพย์ ต้นที่สิบนะครับม่วงไต้หวันม่วงม่วงไต้หวันนี่หมดแล้วนะม่วงไต้หวันสังเกตดีๆไม่มีแล้วนะหายไปแล้วนะ นะครับม่วงไต้หวันนี่กิ่งหมด หมดรอบนะครับอันนี้เป็นมีอยู่กิ่งหนึ่งมั้งหรือสองกิ่งไอ้มีอยู่สอง แป๊บนึงนะหนึ่งกิ่ง สองกิ่งนะครับอีกกิ่งหนึ่งเป็นแดงพญาเพิ่มทรัพย์นะครับม่วงไต้หวันหมดแล้ว ต้นที่ห้า ต้นที่ห้าดูดิ สวยไหมลูกไม้ตัวนี้ ตัวจะพยายามวางให้มันมีใบรองมันจะได้บานทนทนทน ไอไอไอดอกก็ไม่อยากจะอยู่กับใบเพราะว่าเขาก็ <laughs> แหม เขาก็มีลีลาของเขาเนาะเนี่ยตัวนี้สวย นะครับนี่สวยมากนะครับต้นที่ ห้าสวยต้นที่หก ต้นที่หกนี่บัวชมพูใช่ไหม ใช่ต้นที่หกบัวชมพู นะครับใช่ไหมใช่ใช่สิใช่สิ ครับต้นที่หกบัวชมพู นี่ต้นที่สองแจ๋วแม่แดงพญาเพิ่มทรัพย์แจ๋ว โอ้ยไม้มังโตมังโตชอบมากเลยนะครับ มันความสุขใดเล่าจะเท่าชมไม้ตัวเอง นะครับมังโตชื่นชมเขาเพราะว่าเขาให้ดอกแบบทีโอ้โหเป็นก้อนเป็นก้อนอย่างเงี้ย ให้ดอกทีเยอะๆเนี่ย นี่ อะไรนะบัวชมพูต้นที่หนึ่ง สวย สวยมากนะครับ ต้นที่สามไอ้ขาวตัวใหม่เนี่ยไอ้ที่ดอกหอมๆอันนี้ยักษ์ญี่ปุ่นทรงสูงต้นนี้ยังอยู่นะมีไฉไลกับแดงพญาเพิ่มทรัพย์นะมีสองสองสีเจ็ดร้อยค่าส่งแปดสิบบาท อันนี้ต้นอันนี้ยังอยู่นะขาวดอกใหญ่ต้นที่เจ็ดสิบนี่นี่นี่ต้นที่สิบสองนี่นี่นี่ ว้าบเป็นไง พอมันได้ไฟแต่ยังไงก็สู้แสงแดดไม่ได้แสงแดดจริงมันจะสวยกว่า อันนี้มันจะแบบ เฉดมันจะแบบเพี้ยนเพี้ยนไป นะครับเนี่ยยังไงก็สู้แดดจริงไม่ได้แต่ว่าเนาะมองอย่างนี้ก็ได้เนาะ นะครับเนี่ย ต้นที่อะไรต้นที่สิบสองโหดูกิ่งก้านยาวไม้เสียบเดียวต้นใหญ่เบ้งเลย ต้นที่เจ็ดนี่ลูกไม้ต้นที่เจ็ด แล้วก็ต้นที่สี่นะครับชมพูทรัพย์เจริญ ดอกเพิ่งจะเริ่มบานวันนี้แหละบานเมื่อเช้านี่เองเนี่ยชมพูทรัพย์เจริญ นะครับอันนี้ไม่ใช่นะเนี่ย อันนี้เป็นเป็น เป็นตัวใหม่หรือไม่ก็น่าจะเป็นบัวชมพูนะกิ่งเนี้ยไม่ใช่นะเนี่ย กิ่งนี้ไม่ใช่เนี่ย นี่นี่อันนี้เป็นชมพูทรัพย์เจริญสวยมากสวยมากใครชอบทักมา แล้วก็ใบด่างหินอ่อนยังอยู่นะไม่ติดกิ่งนึงนี่ใบด่างหินอ่อนขอห้าร้อยค่าส่งแปดสิบนี่ก็เหมือนกันขอห้าร้อยค่าส่งแปดสิบไม่ติดกิ่งนึง ลูกไม้อันนี้ก็ยังอยู่นะเนี่ย นะครับตัดตัดไปต่อกิ่งแล้วยี่ยี่สิบกว่าต้นนะมีแค่นี้อันนี้ บางโตได้กิ่งมาซื้อกิ่งมา ใครจะเอาต้นนี้ก็ขอห้าร้อยค่าส่งแปดสิบพวกนี้รายต้นห้าร้อยค่าส่งแปดสิบนะเนี่ย สี่ต้นนี้ขอพันห้าค่าส่งก็เอามาร้อยห้าสิบ นะครับโอ้ยค่าส่งมัน ให้บางโตเหอะนะครับเห็นค่าส่งแล้วก็รู้กันเนาะ นะครับนี่อันนี้ก็ ต้นละสามร้อยค่าส่งแปดสิบนะ นะครับ สามต้นขอร้อยเดียวค่าส่ง นะครับสามต้นขอร้อยเดียวค่าส่งแล้วก็พอต้นที่สี่ใครสั่งต้นที่สี่ก็บวกอีกสามสิบบาท ห้าต้นแถมหนึ่งต้นอืมไม้แถมบางตัวก็จัดให้ สิบต้นแถมสามต้น บางตัวก็จัดให้เหมือนกัน นะครับ ตอลีลาเล่นลากสวยเป็นแดงพญาเพิ่มทรัพย์ตอลีลาเล่นลากเอี้ยวเอียง พุ่มมาและทรงดี นะครับนี่ ดอกมาดีแดงพญาเพิ่มทรัพย์เด้อ ทรงสวยห้าร้อยค่าส่งแปดสิบนะครับนี่ นะครับแล้วก็อันนี้ลูกไม้ใหม่ นี่ ห้าร้อยค่าส่งแปดสิบลูกไม้ใหม่นี่ก็ลูกไม้ใหม่อันนี้ก็เห็นแล้วเนาะ นี่ลูกไม้ใหม่นะครับนี่ห้าร้อยค่าส่งแปดสิบนี่นี่ก็ตัวนี้นี่ที่ตัวเป็นเบ็ดเบ็ดเนี่ย คล้ายๆช็อกโกแลตชิพอาจจะมีสองชั้นสวยเนาะ ดอกมันกระชับกรวยดอกสั้นกลีบดอกบางนะครับไม่ต้องมีใบรองก็ก็สวยดอกตั้งตลอดเวลาเนี่ยดูดิ ดอกตั้งสวยเป็นเบ็ดเบ็ดไฮโซไฮโซหน่อย นะครับนี่นะครับก็ขอห้าร้อยค่าส่งแปดสิบ นะครับ เนี่ยดูแดงพญาเพิ่มทรัพย์ดิ นี่มันโตตัดแต่ง สวยจริงนะนี่ให้ดอกที่เป็นพวงอย่างนี้เลย นี่มันบานหลายวันแล้วเอาออก เนี่ยนี่นี่เอาออกเอาออกบานหลายวันแล้วไม่ชอบให้มันบานหลายวันดอกมันโทรม เด็ดนะครับเนี่ยมันมีแค่นี้พอเนี่ย ตะกี้เด็ดออกไปเท่าไหร่แล้วสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด สามสี่ห้าหกเจ็ดเด็ดเจ็ด ช่อหนึ่งอ่ะมีเจ็ดดอก <laughs> เวอร์วังอลังการ นะครับนี่เด็ดนะครับนี่ไม่สมบูรณ์ดอกหงิก เด็ด นะครับมันโตเจอไม่ได้หรอกอันไหนไม่สมบูรณ์ไหนมันโตเด็ดเกลี้ยงอ่ะนะครับไม่สนใจเพราะว่าเราไม่ได้อัดปุ๋ยเร่งดอกไม่ได้ใช้สารเคมีเพราะนั้นเด็ดยังไงมันก็เน่ายากเน่ายากนอกถ้าใช้ปุ๋ยเคมีฉีดพ่นทางใบมันจะมีสารเคมีเคลือบอยู่พอเราไปเด็ดอย่างเงี้ยไอสารเคมีมันจะเข้าไปใน น้ำเลี้ยงและอาจจะทำให้กิ่งเน่าได้ นะครับถ้าไม่จำเป็นถ้าใครที่ให้ปุ๋ยเคมีฉีดพ่นทางใบหรืออะไรเนี่ยอย่าไปเด็ดแบบนี้นะ มันจะทำให้สารเคมีมันเข้าไปในรอยแผลที่เราเด็ดแต่ของบางโตมันไม่มีบางโตก็เด็ดได้เลยเพราะมันไม่มีเคมีไง อ่าแล้วก็นี่ เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองดูให้ดอกดิต้องไม้ค้ำอ่ะ ดูเขาให้ดอกดูนี่เรื่องจริง นี่ดูต้องเอาไม้ค้ำอ่ะเนี่ยนี่ เนี่ยห้าร้อยค่าส่งแปดสิบ นี่ก็ลูกไม้สวย เนี่ยลูกไม้สวยไหมเนี่ยห้าร้อยค่าส่งแปดสิบนี่นี่ แดงพาสเทล นี่นี่นี่เป็นอย่างนี้ เหมือนเอาภูกันมาแต้มสีห้าร้อยค่าส่งแปดสิบ เนี่ยใครจะเอาเป็นชุดเนี่ยสี่ต้นพันห้าเนี่ยอันนี้ชุดที่หนึ่งใช่ไหมเคยลงไหมเนี่ยนี่ชุดที่หนึ่ง แต่ลายต้นน่ะลายต้นน่ะ ก็ ขอห้าร้อยค่าส่งแปดสิบอันนี้ชุดที่สอง ลูกไม้ แดงกุหลาบดอกใหญ่อันนี้รู้กันอยู่แล้วเนะเพราะมันบานหลายรอบแล้วมันบานแล้วมันก็บานแล้วมันก็ร่วงไปนี่บานมาอีกแล้ว อันนี้ก็ลูกไม้ตัวนี้ นี่ แล้วก็นี่ก็ลูกไม้ตัวนี้นี่ชุดที่สองนี่ก็ห้าร้อยค่าส่งแปดสิบ นะครับชุดที่สามนี่มีขาวดอกใหญ่อันนี้มีลูกไม้ใหม่กับแดงกุหลาบดอกใหญ่แล้วก็มีลูกไม้ของบังโตเองสองต้นนะครับนี่ ชุดที่สาม สี่ต้นพันห้าค่าส่งหนึ่งร้อย นะครับ ชุดที่สี่คืออันนี้ชมพูทรัพย์เจริญหูมันดอกให้ดอกเยอะไป ต้องเด็ดมันเยอะมากกิ่งมันเล็ก กิ่งมันเล็กนี่ดูกิ่งมันแค่นี้เองเนี่ยดูมันให้ดอกดิ นี่เขาให้ดอกขนาดนี้เลยนะกิ่งมันเล็กไป นะครับนี่จะให้เห็นก่อนเลยว่ามันให้อย่างนี้จริงๆนะนี่ดูดิ นี่ดูกิ่งมันเอาไม่อยู่ กิ่งมันเอาไม่อยู่ กิ่งมันยังเล็กอยู่อ่ะแต่มันให้ดอกนี้นี่ไม่ต้องให้สารเคมีเลยนะ ไม่ต้องใช้สารเคมีอะไรทั้งสิ้น เจ๊เจ๊เอาไม้มาค้ำหน่อยมาไม่ไหวแล้วโย มันโยเกินนะครับเสียศูนย์ ค้ำทักสองกิ่งนะเจนะ เนี่ยเอามาสองอันชมพูตัวเนี้ยกิ่งมันโย ต้องค้ำอ่ะไม่เนี่ยมันเหลืองทรัพย์เจริญค้ำหน่อยมันก็สวยเห็นปะอันนี้มันโยไปมันโยไปโยมากิ่งมันยาวมาก ไม่อยากตัดทดดอกเขากำลังมาสวยก็ปล่อยเขาก่อน นะครับเป็นชมพูทรัพย์เจริญสวยมากตัวนี้ห้าร้อยค่าส่งแปดสิบมีใครจะเอาทั้งชุดเนี่ยชุดที่สี่เนี่ย สี่ต้นนี้ก็รู้ๆกันนะขอพันห้าค่าส่งเอามาร้อยห้าสิบพอ อืม เนี่ย มันมัน อยากจะให้ดูดอกไงเดี๋ยวให้น้องเจเขา จัดการ เอาไม้ค้ำ ให้มันสวยสง่าหน่อย สวยจริงดูดอกดิ มันโยเนี่ยเห็นบอก กิ่งมันใหญ่ไอ้กิ่งมันเล็กไงแต่ดอกมันเยอะเนี่ย อันนี้นะ สองกิ่ง ให้มันสวยๆนี่น้องเจเขาก็จะมีรายละเอียดนะครับเขาจะแบบขานี้เขาชอบแนวนี้สวยงาม ครับไหนทำตาหวานดิเจทำตาหวานหน่อยวันนี้นี่เป็นไง <laughs> นะครับ นี่แหละครับ ก็ก็มีความสุขเล็กๆกันนะครับมันมันมันไม่ได้ว่ารวยฮารุฮาลาหรอกมันนี่ลูกไม้ใหม่ ไม้ใหม่ นี่ถ้าเขาเจอคุณเจเขาเจอหนุ่มหล่อๆเขาจะตาหวานกว่านี้อีกนะอันนี้คืออยู่ในช่วงทำงานเขาก็จะต้อง รักษาภาพพจน์นิดนึงนะครับนี่นิลการ ห้าร้อยค่าส่งแปดสิบนะครับ นี่ดูลูกไม้ใหม่ต้นนี้ต้นใหญ่มาก ดอกเริ่มมาแล้วเนี่ยตัวเนี้ย สวยไหม คล้ายๆใยไหมอะ จะเรียกว่าใยไหมก็ได้แต่ว่าสีมันจัดกว่ามีสองชั้น ดูต้นดิ โคตรใหญ่อะเสียบเดียวพุ่มดีแน่น นี่ขอห้าร้อยค่าส่งแปดสิบนะครับนี่ห้าร้อยค่าส่งแปดสิบ ไม้บางโตใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับเนี่ยขึ้นไปไปใหญ่เลย นะครับใหญ่ทันทีทันใดนั่นเองอ้อต้นนี้ ตกลงลูกค้าไม่โอนตังให้บางโตนะ ใครจะเอาต้นนี้ห้าร้อยค่าส่งแปดสิบเอาสี่ร้อยพอจะได้จะได้ไปนะครับสี่เอาสี่ร้อยพอ สี่ร้อยค่าส่งแปดสิบใครจะเอานะครับนี่ต้นนี้ นะครับก็พร้อมโอนแล้วค่อยสั่งนะครับอย่ากักเนี่ยพอพอเนี่ยอย่างเงี้ยพอข้ามวันแล้วเป็นอย่างเงี้ย นะครับบางโตจะเจอแบบเนี้ยทุกวันจนเป็นเรื่องปกติลูกค้าหลายคนจะฟังบางโตบ่นก็อย่าเซ็งเลยเพราะว่าเป็นอย่างนี้จริงๆเราก็ต้องพูดอ่ะ ทำไมบางโตถึงบอกว่าโอ้ยพร้อมโอนแล้วค่อยสั่งนะครับนี่ไง นี่คือเหตุผลว่า เนี่ย จองไว้ก่อนนะเดี๋ยวบ่ายๆโอนให้เนี่ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วครบยี่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย <laughs> ไม่เห็นโอนเลยบางโตทักไปถามทีเดียวแล้วไม่ถามแล้ว ก็แล้วแต่เขาอ่ะแดงอุดมทรัพย์นะ ตอลีลานะครับทรงขวดทรงสูง ตอลีลา ขอสี่ร้อยค่าส่งแปดสิบลูกค้าไม่ยอมโอนนี่ก็ลูกไม้ใหม่รอดอกบานดูต้นดิ เดี๋ยวให้ดูหน้าไม้ ใหญ่มากนะครับใหญ่มากใหญ่มาก ใช้ได้เลยแหละนะครับนี่ ทรงสวยเห็นไหมต้นใหญ่ แล้วก็มีตอญี่ปุ่นทรงสูงอย่างนี้อันนี้ตอญี่ปุ่นตัดสั้นดีกว่าอย่าเรียกทรงสูงเลยดูให้ดอกดิเนี่ยตอญี่ปุ่นมันดีอย่างนี้แหละ ยังไม่บานรอพรุ่งนี้แล้วกันเนี่ยตอญี่ปุ่นตัดสั้น ทรงเหมือน นาฬิกาทรายเลยเห็นไหมตัดทดหนึ่งมีดแล้วด้วยนะ นี่มันตัดสั้นกลมดีไหม นี่มีรอยตรงนี้หน่อยนึงมันไม่ได้รอยอะไรรอยลากมันมันในนี่กัน นะครับเนี่ยนะครับ ก็มีมีรอยอย่างนี้ก็บอกอ่ะมันจริงๆมันไม่มันไม่ต้องบอกก็ได้อ่ะยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัดแต่งเลย สวยไหม ตอญี่ปุ่นตัดสั้นทรงขวดน่ารักนะครับนี่ตัดพบตัดทดมีดหนึ่งตีพุ่มสวยแล้วเห็นไหมสวยเลยเห็นไหม นี่เป็นไงน่ารักไหม ใครชอบทักมา เอาเท่าไหร่ดีอะ เอามาเจ็ดร้อยแล้วกันนะครับค่าส่งก็ เอามาแปดสิบบาทแล้วกันทรงมันสวย นะครับทรงมันสวยทรงมันสวยนะครับใช้ได้ ทรงมันสวยดีตัดทดมีดหนึ่งไม้ตั้งนานแล้วนะครับดอกไม่มาสักทีดอกมาก็ขึ้นขายเลย ครับสวยดี อ่ะเดี๋ยวไปดูไม้สองปี๊บนะครับ นี่น้องเจเขาค้ำเรียบร้อยแล้วสวยเลยเห็นปะ เดี๋ยวจะให้ดูตะเกียบมันโยเยใช่ไหมนี่พอค้ำแล้วดอกมันตั้งทรงมันสวยเห็นไหมมันมีหุ่นขึ้นมาทันทีเลย เนี่ยใครไม่อยากตัดทดเอาไม้ค้ำเลยครับ มันอาจจะดูแบบ ไม่ไม่ดูดูไม่เกะกะนะก็สวยอะมันค้ำสวยมันต้องค้ำอะบางทีเราต้องการให้เขาชูอย่างเงี้ย ค้ำได้แต่ใครไม่ชอบค้ำก็ตัดทดมันซะเลย นะครับแต่บางอย่างบางโตจะตัดทดก็เสียดายอะดอกกำลังสวยเลยเนี่ย เออ ก็ก็ต้องก็ต้องประมาณเนี้ยค้ำหน่อยค้ำหน่อยมันก็จะได้แบบสวยงาม นะครับนี่ต้นนี้ยังอยู่นะนี่ต้นที่สี่สิบห้าเนี่ยก็ต้องก็ต้องเอ่ยบ่อยๆอ่ะ เพราะว่ามันสวยจริงเนี่ยเนี่ยดอกโรยแล้วมันบานมาเป็นอาทิตย์แล้ว บานเป็นอาทิตย์ก็เอาออกเนี่ยบานเป็นอาทิตย์แล้วบานโอ้โหบานลุบพลึบพละ พละพเหลือเนี่ย เนี่ยบางทีน้ำเลี้ยงมันขึ้นไม่ทันแดดมันแรงตรงเนี้ยตอนเช้าเห็นเย็นๆอย่างนี้เหรอนี่ต้นที่สี่สิบห้า นะครับแดดมันแรงมาก สวยมากสวยมากนะครับใช้ได้เลยเนี่ย ขอแปดร้อยเองถูกๆโอ้โห จากพันห้าเหลือแปดร้อยอ่ะต้นลีลารากสวยนี่ดูรากเบิ่มเลย หายไปตั้งครึ่งนึงอ่ะนะครับ ขอแปดร้อยเองดูดิ สวยมากนะครับสวยมากนะครับอันนี้ขอพันเดียว มีสามแดงมีแดงนี้แดงนี้แล้วก็แดงแดงดอกตัวนี้นะครับมีสามแดงนี่ขอพันเดียวถูกๆอันนี้ลูกค้ารับแล้วอันนี้ลูกค้ารับแล้วอันนี้ลูกค้ารับแล้วรอส่ง เพชรหน้าวังต้นนี้ขอสี่พันโอ้ยสวยใหญ่อลังการ งามกระถางแปดสิบเซนนะดูทรงดิโอ้งามมาก ขอสี่พัน อันนี้ขอห้าพันนะครับทรงนี่งามเลย สวยมากไอ้พวกนี้ก็รู้กันอยู่แล้วเนาะ นะครับวันนี้บางโตเอาไม้ใหญ่มาขึ้นอ่าต้นต้นไปอยู่นู่นแล้วนะครับ นี่ แดงอุดมสุขได้เวลาโชว์หน้าร้านแล้วครับ แดงอุดมสุขบางโต แสงมันทำให้เห็นเป็นขาวจริงๆมันเป็นสีแดงนะเนี่ย เป็นไม้สามชั้นกลวยดอกสั้นกลีบดอกไม่หนา นะครับบานทนบานนานบานโอ้โหแต่ตั้งแต่เลี้ยงมานะตั้งแต่เห็นเข้ามายังไม่เคยให้ดอกเต็มฟอร์มเลยนะให้ดอกสองดอกอย่างนี้แหละ อันนี้เอาใส่กระถางเดิมยกต้นขึ้นเปลี่ยนเครื่องปลูกทั้งหมดแต่ไม่ได้แต่งรากนะ เปลี่ยนเครื่องปลูกทั้งหมดเอาเครื่องปลูกใหม่ใส่ นะครับให้ปุ๋ย จะดันดอกแล้วไงบางโตใช้วิธีดันดอกโดยการใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะเออไม่ได้ดันดอกใส่ปุ๋ยเคมีนะบางโตใส่ปุ๋ยขี้ไก่ เดี๋ยวอีกประมาณเดือนนึงอ่ะ เดี๋ยวอีกประมาณเดือนนึงก็จะเราจะได้เห็นดอกเต็มฟอร์มต้นนี้ ต้นนี้มาก็เป็นอย่างนี้มาตลอดเลยไม่เคยให้ดอกเต็มฟอร์ม ไม่เคยเลยนะครับไม่ค่อยได้เห็นจะเห็นดอกสองดอกสามดอกแบบนี้แหละ กระปิดกระปอยจริงๆมันต้องตัดทดหนึ่งมีดให้มันตีพุ่มใหม่บางโตไม่ตัดบางโตจะปล่อยอย่างนี้เลยดูดิว่าเขาจะให้ดอกเต็มฟอร์มได้ไหม นะครับบางโตจะไม่ตัด ก็ บางโตอยาก อยากดูเขาแบบนี้ นะครับบางโตมีลูกค้าเจ้าหนึ่งมามามาซื้อต้นไม้บางโตบ่อยก็ขอเอ่ยนามพี่ติง พี่ติงจะเป็นคนที่ซื้อไม้คือ พี่ติงบอกมาคำหนึ่งว่า ทรงที่เขาเป็นแบบเนี้ยของเขาสวยมากอยู่แล้วพอเขาให้ดอกเขาสวยมากเลยเราไม่จำเป็นต้องไปแต่งอะไรเยอะไม่จำเป็นต้องไปตัดแต่ก่อนบางโตจะเป็นพวกบ้าพลังคืออะไรหน่อยก็จะตัดแต่งตัดแต่งให้ได้ทรงตามที่เราเห็นตามไม้ประกวดเราจะติดกันอย่างนี้ใช่ไหม พี่ติงมาเปลี่ยนความคิดของบางโตหลายหลายอย่างในการเลี้ยงต้นไม้ เนี่ยของพี่ติง เขาบอกไม่ต้องตัดนะทรงเนี้ยสวยแล้วไม่ต้องแต่งอะไรเลย นี่ก็เหมือนกันบางโตจะแต่งให้เขานี่ก็ของพี่ติงนะ รอดูดอกพี่ติงมาวันนี้พี่ติงกลับจากต่างประเทศแล้วก็มาวันนี้ เนี่ย บางโตจะตัดแต่งกิ่งไอเนี้ยพวกเนี้ยให้เขาเขาบอกไม่ต้องไปทำอะไรของพี่เลยนะปล่อยอย่างนี้เลยดูสิเขาสวยขนาดไหนเนี่ย แต่ก่อนแรกๆอ่ะบางโตจะรู้สึกว่าโอ้โหมันเกะกะมันรกไปหมดเลยอ่ะมันดูรกเขาบอกเนี่ยคือธรรมชาติของต้นไม้ที่สมบูรณ์ บางโตก็เลยเออมันจริงเว้ย ถ้าเหมือนเราอ่ะมันเราสวยด้วยธรรมชาติอ่ะผู้หญิงที่สวยด้วยธรรมชาติอ่ะไม่มีการดัดแปลงไม่มีการใส่กรรมไม่มีการตัดตรงนู้นตัดมันสวยจริงๆอ่ะมันสวยจริงๆสวยด้วยตัวเขาเองจริงๆอ่ะไม่ได้สวยเพราะการตัดแต่ง บางโตก็เลยเดี๋ยวนี้อย่างอย่างเงี้ยบางโตถึงแบบ ไม่ตัดตอนแรกบางโตจะแต่งให้มันเป็นพุ่มเลยนะตัดลงให้เตี้ยอะไรเงี้ย บางโตก็มายืนมองมันมีเสน่ห์ในตัวเขาเองเขามีเสน่ห์ในตัวเขาบางโตก็เลยปล่อย นะครับเหมือนไม้หลายๆต้นเดี๋ยวนี้บางโตถึงไม่แตะอะไรเลยบางโตจะไม่ค่อยแตะไม่ค่อยแต่งไม้มานานแล้วแหละแต่งน้อยแต่ว่าแต่งเหมือนกัน นะครับแต่พอพี่ติงเข้ามาซื้อไม้แล้วครับพี่ติงเขาอธิบายพี่ติงเขาก็เป็นคนเลี้ยงชวนชม มานานเขามีต้นใหญ่ๆเยอะแยะเลยแต่เขาก็มาซื้อมาช่วยสนับสนุนบางโตมาดูต้นเล็กต้นอะไรสนุกสนาน เขาชอบแบบเขาชอบมาดูไม้ที่เป็นธรรมชาติเขาก็บอกบางโตบอกว่าไม้ที่มันเป็นธรรมชาติมันสวยที่สุดอยู่แล้ว บางโตเผลอไปตัดแต่งของเขาอยู่ต้นหนึ่งก็ด้วยความที่เราชอบแต่งเขาก็บ่นเนี่ยตัดของพี่ทำไมเนี่ยไม่ต้องไปตัดนะเนี่ยรากต้นเนี้ย บางโตยังขออนุญาตตัดเขาเขาต้องบอกว่าตัดออกนิดเดียวพอนะไม่ต้องแต่งเยอะนะเดี๋ยวมันจะแต่งตัวของเขาเองพี่ติงเขาเลี้ยงไม้มานานบางโตคิดว่าเขาเลี้ยงไม้มานานมาก เขาเป็นคนที่ซื้อไม้ไม่ได้ดูทรงสวยเหมือนชาวบ้านไม่ใช่เขาจะดูความความละเมียด เสน่ห์และก็ลีลีลากิ่งที่ไม่เหมือนใคร ก็เดี๋ยวจะให้ดูเป็นตัวอย่างว่าพี่ติงเขาซื้อไม้เนี่ยเดี๋ยวต้นที่มันได้ทรงสวยๆหุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เอา ไอ้ต้นนี้ก็เหมือนกันจริงๆมันไม่ได้อย่างนี้หรอกบางตัวไปตัดแต่งก็สวยตามที่เราเห็นแต่จริงๆมันมีกิ่งนี้ขึ้นมาเดี๋ยวบางตัวตัดออกไปหมดเลยเนี่ย ไม่ตายด้วยนะเนี่ยเห็นป่ะกิ่งมันมันได้อายุอ่ะเอาไปชำดอกมันก็มาเนี่ยบางตัวก็ตัดแต่งก็สวยแหละ แต่ว่าพี่ติงเขาบอกไปตัดของเขาทำไม อย่างเดิมๆสวยกว่าเนี่ยเหมือนต้นเนี้ยอันนี้เขาสั่งห้ามเลยบอกเธอไม่ต้องไปแตะมันเลยนะปล่อยมันเลยนะ มันรกเนี่ยเป็นบางตัวบางตัวก็จะตัดนี่ออกใช่ไหม พอเผลอตัดสองกิ่งนี้ด้วยเหลือสองกิ่งข้างบนเนี่ยตัดตีพุ่มให้มันสวยงาม บอกไม่ต้องอย่างเงี้ยสวย บางตัวก็มายืนมองมันสวยตรงไหน สรุปคือทุกวันเนี่ยเออมันสวยจริงมันมีเสน่ห์มันมีชดช้อยมันมีกิ่งแต่เขาจะเติมกิ่งสมมติฝั่งนี้มันน้อยไปอ่ะดูดิ กิ่งใหญ่มันเอียงไปฝั่งนี้ใช่ไหม แต่ฝั่งนี้มันน้อยเนี่ยเขาพยายามแตกกิ่งเล็กมาเนี่ยเพื่อสร้างความ balance ให้ตัวเขาเอง เออมันมีเสน่ห์มันมีเสน่ห์จริงจริงแบบมันมีเสน่ห์ แล้วเขาก็จะเลือกซื้อไม้ที่มันมีเสน่ห์ ก็ก็ขอบคุณพี่ติงนะครับที่ให้ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับขอบคุณลูกค้าหลายๆท่านที่มาแลกเปลี่ยนความรู้บางโตไม่ได้เก่งกาจไม่ได้อะไรก็เรียนรู้ไปเรื่อยขณะบางโตอยู่กับต้นไม้มาจะยี่สิบปีบางโตก็จะมีแบบเนี่ยลูกค้ามาบอกสิ่งละอันพละน้อยที่บางโตมองข้ามหรือบางโตไม่มีความรู้ความรู้แต่ละคนภูมิปัญญาแต่ละคนมีไม่เหมือนกัน เพราะนั้นบางโตไม่ใช่น้ำเต็มแก้วบางโตน้ำมีน้ำน้อย ก็พร้อมที่จะรับอะไรใหม่ๆตลอดพร้อมที่จะดัดแปลงเปลี่ยนความคิดตรงนู้นตรงนี้ในการเลี้ยงต้นไม้เพื่อความสวยงาม มันเป็นความสวยงามที่ไม่ได้สวยงามลงประกวดอ่ะมันเป็นความสวยงามที่มีแล้วเห็นแล้วมีความสุข ไม้บางโตถ้าถามว่าลงประกวดได้ไหมบางโตบอกว่ามันไม่ได้ตัดแต่งอะไรมันลงประกวดไม่ได้หรอก แต่ไม้บางโตสมบูรณ์แข็งแรงมันอยู่เป็นมรดกตกทอดถึงลูกถึงหลานถึงเหลนถึงโหลนได้ นะครับนี่ บางโตให้น้องเจด้าปูดิน นี่น้องเจด้าปูดินพูนขึ้นมา เพื่อปิดราก นะครับดันดันดันเขาเรียกอะไรดัน ดันต้นขึ้นมาแล้วก็เอาดินปูให้มันสูงตระหง่านขึ้น สวยเลยเห็นไหม เป็นแก้วกระบุหนิงเกาะหิน ก็พอกสูงหน่อยแหละนะครับเพราะมันร้อนนะครับเนี่ยก็ดันต้นขึ้นมาหน่อยแล้วก็พอกสูง เดี๋ยวมันก็ซุดอีกแหละมันกินเก่ง เนี่ยต้นละสี่ร้อยสองต้นเจ็ดร้อยสามต้นพันส่งฟรีเกาะหินสวยๆเลยดูทรงดิ นะครับเป็นไม้ไม้เล็กแต่ว่าสวย นะครับไม้เล็กโอ้ยนี่นี่ดันนี่ดันดันกิ่งขึ้นมาดูกิ่งหลุด อึ๊บ เพราะว่าเครื่องปลูกมันหมดโอ้ยรากไม่ อึ๊บ อันนี้ยังไงวะเนี่ย นะครับ มันเป็นยังไงเนี่ย ไม่เกาะซะแล้วนะครับ มันเครื่องปลูกมันหมดไงเครื่องปลูกมันหมด เอียงไปแล้วนะครับใครจะเอาก็ทักมาต้นละสี่ร้อยนะเป็นแก้วแคะ แก้วกะละวุหนิงดอกหอม นะครับก็สวยๆแหละนะครับเอาไปเลี้ยงสวยๆสามต้นพันต้นละสี่ร้อยสองต้นเจ็ดร้อยสามต้นพัน ทรงสวยไหม นี่เปิดหน้าสวยนะครับนี่นี่ก็สวย นี่ยืนทรงตระหง่านดีเท่ แต่ละต้นไม่เหมือนกันดีลาท่าทาง นะครับแล้วก็มีต้นใหญ่ ไอ้ต้นตรงนู้นเดี๋ยวบางโตเลี้ยงให้ใหญ่กว่านี้อีกบางโตจะเลี้ยงให้มันแน่นกว่านี้เดี๋ยวเอามาเปลี่ยนกระถางสวยๆนี่ อันนี้ก็เหมือนกันนี่ต้นเดียวห้าร้อย นะครับนี่นี่ตั้งขึ้นมาใหม่พอกให้มันสูงหน่อย นะครับสวยไหมนี่เปิดหน้าหน้าหน้าอยู่นี่เนี่ย ยกขึ้นมาพอกนี่สวยไหม สวยจังงานสง่าเลย วางตรงไหนดีล่ะ นี่ สวยสง่าเลยเห็นไหมเนี่ย สวยสง่าเลยเนี่ย เนี่ยขอห้าร้อย ขอห้าร้อยเนี่ย เนี่ยสวยมาก เป็นไม้แคะ สวยไหมเนี่ยดูดิทรงสง่าสวย เนี่ยขอห้าร้อยนะครับไปทั้งกระถางบอนไซอย่างนี้แหละ ครับเนี่ยสวยสวยจริงๆนะดูดิ ดูทรง นะครับ สวย เนี่ยสวยมาก นะครับก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกระแดดอย่างนี้แหละเลี้ยงอยู่กระแดด นะครับเป็นไม้กลางแจ้งเลี้ยงอยู่กระแดดสวย ขอต้นละห้าร้อย นะครับนี่สองต้นนี้เอาเก้าร้อยค่าส่งมาร้อยหนึ่งก็พอ ส่งทั้งกระถางแบบนี้เลยนะนะครับ ทรงสวยนะครับเนี่ยก็แต่งเปิดหน้านิดหน่อยเองก็สวยละ ใครชอบก็ทักมา ต้นที่สามสิบเอ็ดยังอยู่นะ นะครับพวกสองปี๊บดูตอนบ่ายแล้วกันเหลือไม่กี่ต้นแล้วนะครับเหลือไม่กี่ต้นแล้วเดี๋ยวค่อยมีไม้ใหม่มาขึ้นใครจะเอาก็เอาไปก่อนเลย นะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับ ซื่อสัตย์และก็จริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะ อุ้ยสวยสวยไหม สวยใหญ่ อลังการดีมันโตชอบดู นะครับใช้ได้เลยสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ